โตโยต้านครปฐม มีโปรโมชั่นปลายปี ดูและแชร์คลิปก็ได้ส่วนลดไปเลยนะครับ สวัสดีครับ ชื่อเมฆครับ พลภัทรวงษ์พาณิชย์ เป็นผู้ใช้บริการโตโยต้านครปฐม เป็นมาประมาณ10 ปีครับ ตั้งแต่ซื้อรถเลย ก็มาใช้บริการที่นี่ ที่เดียวโดยตลอด ครับ มั่นใจในโตโยต้าที่ใช้อะไหล่แท้ ช่างมีคุณภาพ ราคาก็ไม่ต่างกับศูนย์บริการข้างนอกครับ ไม่ต่างกับร้านทั่วๆไป ราคาใกล้เคียงกัน เคยใช้รถ ประมาณ ช่วงปีที่10อะครับ แล้วรถเสียมีปัญหาที่เกียร์ ก็คือเข้าเกียร์ไม่ได้ ก็ทำยังไงขับก็ไม่ได้ เดินหน้าถอยหลังไม่ได้เลยครับ ก็โทรมาที่นี่ ที่นี่ก็บอกว่าลองบอกพิกัดมา แล้วก็รถเสียอยู่ในนครปฐมด้วยครับ เขาบอกว่าให้ช่างไปแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก่อน เพื่อให้รถขับได้ครับ เขาก็ไปกัน2 คน ช่างก็ไปช่วยแก้ปัญหา ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ ก็ทำให้รถขับได้ แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ควรขับต่อเพราะว่า ซ่อมชั่วคราวครับ ช่างเขาขับรถมาซ่อมให้แล้วก็ไปส่งผมที่บ้านประทับใจมากครับ สำหรับผู้ใช้รถโตโยต้านะครับ ก็เรียนเชิญมาใช้บริการที่ศูนย์โตโยต้าที่นี่ได้ ที่นี่มีช่างที่มีคุณภาพอะไหล่แท้ และมีโปรโมชั่นต่างๆมากมาย เช่นโปรโมชั่นตรวจเช็คฟรี และโปรโมชั่นอื่นๆ ดูและแชร์คลิปก็ได้ส่วนลดไปเลยนะครับ